รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย 6-12 ปี
ความหลากหลายและการเผชิญกับโจทย์ใหม่ๆ ชวนท้าทาย จะทำให้เด็กรู้จักการแก้ปัญหา กล้าแสดงออก มีความเชื่อมั่น พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ รู้จักการปรับตัว ที่สำคัญช่วยให้การรับส่งเชื่อมต่อสัญญาณของเซลล์สมองเป็นไปอย่างรวดเร็วอีกด้วยค่ะ วันนี้ Kids Weekend จะพาน้องๆไปรู้จักกับ Mood Art Studio สถาบันสอนศิลปะใจกลางกรุงเทพ ตามไปดูกันสิว่า ฝีมือศิลปะของโชแชงจะเจ๋งขนาดไหน
Kids Weekend
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนแม่หมูและ
น้องโชแชง
ในรายการ
Kids Weekend
ท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ของ
เด็กวัยซน ที่เปิดโอกาสให้ครอบครัวทางบ้าน ได้สัมผัสประสบการณ์การเรียนรู้นอกห้องเรียนค่ะ คุณแม่คะ
ว่าไงคะลูก
วันนี้คุณแม่จะพาไปเรียนรู้ที่สนุกสนุกเหมือนงานนาซาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหรือเปล่าคะ
อ๋อแน่นอนค่ะแต่วันนี้นะคะเราจะเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดหน่อยค่ะเห็นไหมคะเราสีสัน colorful จัดเต็มขนาดนี้แม่จะพาหนูไปเรียนรู้เกี่ยวกับการทำศิลปะที่ Mood Art Studio สตูดิโอสอนศิลปะและการออกแบบค่ะลูก
เข้าทางโชแชงมากเลยค่ะคุณแม่
ใช่ไหมคะ
เพราะโชแชงชอบทำศิลปะมากเลยค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะโชแชงนะคะเขายังไม่ค่อยเก่งศิลปะเท่าไหร่ค่ะแต่ชอบทำงานศิลปะมากๆนะคะ
คุณแม่ค่ะคุณแม่พูดอะไรกับท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะลูก คุณแม่กำลังบอกท่านผู้ชมว่าอย่าลืมเป็นกำลังใจและคอยติดตามโชแชงว่าเมื่อไปถึง Mood Art Studio แล้วโชแชงจะมีการพัฒนาด้านศิลปะเป็นยังไงบ้างและจะทำผลงานออกมาได้สวยงามขนาดไหนคะลูก
อ๋อค่ะ แล้วถ้าโชแชงไปที่นั่น โชแชงจะได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะ
ก็ถ้าเด็กนะคะอายุ 8-9 ขวบอย่างหนูนะคะเขาจะเริ่มสอนตั้งแต่เบสิกค่ะทั้งการวาดรูปและระบายสีนะคะ drawing and painting นะคะ สีน้ำสีไม้และก็สีน้ำมันค่ะแต่ถ้าโตขึ้นมาหน่อยก็จะมีการสอนวาดภาพเหมือนด้วยนะคะ
อื
เป็นไงคะลูก
สุดยอดไปเลยค่ะคุณแม่
ค่ะ
แต่ไปยากหรือเปล่าคะ
การเดินทางนะคะไปสะดวกมากเลยค่ะ เพราะว่า Mood Art Studio นะคะ ตั้งอยู่ที่ชั้น 1 อาคาร DOB ติดกับทางออกที่ 1 รถไฟฟ้าใต้ดินสถานีหัวลำโพงค่ะ
ไปง่ายมากเลยอะค่ะคุณแม่
ค่ะ พร้อมยังคะลูก
พร้อมค่ะ ไปกันเลยค่ะคุณแม่
งั้น โอเคค่ะ ช่วงหน้าพบกันที่
Mood Art Studio Studio สอนศิลปะและการออกแบบนะคะ Kids Weekend! Kids Weekend!
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการแล้วนะคะ
และตอนนี้เราก็อยู่ที่ Mood Art Studio Studio สอนศิลปะและการออกแบบนะคะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณครูฝ้ายนะคะ วิทยากรใจดีของเราในวันนี้ ซึ่งคุณครูฝ้ายนะคะ เป็นคุณครูที่สอนประจำอยู่ที่ Mood Art Studio ค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ คุณครูคะวันนี้หนูจะได้เรียนรู้อะไรบ้างอะคะ
หลักๆเลยนะคะหนูก็จะได้เรียนรู้ถึงการวาดสัดส่วนที่ถูกต้องหรือว่าตามจินตนาการที่หนูมีอยู่แล้วแล้วก็จะเน้นในเรื่องของการระบายสีที่อาจจะคิดว่าหนูอาจจะเอาไปต่อยอดได้ในอนาคตค่ะ
ถ้าโชแชงเนี่ยค่ะอยากวาดรูปเก่งๆ คุณครูพอมีเทคนิคง่ายๆแนะนำไหมคะ
ถ้าเกิดว่าหนูอยากจะได้เป็นแบบในส่วนของการผสมสีการระบายสีก็มีแน่นอนค่ะง่ายมาก
เป็นยังไงอะคะวิธี
อ๋อเช่นสมมติว่าหนูอยากจะได้เป็นสีเหลืองแต่ว่าสีเหลืองของหนูอาจจะมีการไล่เฉดให้เป็นเหลืองเข้มเหลืองอ่อนอย่างเงี้ยค่ะบ้าอาจจะสอนเรื่องของการผสมสีน้ำที่อาจจะใช้น้ำเยอะใช้น้ำน้อยเพื่อทำให้สีดูมีค่าของความเข้มความอ่อนต่างกันหนูอาจจะได้รู้สึกว่าอ๋อมันเพลิดเพลินมันสนุกกว่าการใช้สีเดียวเรียบๆเนี่ยค่ะ
คุณครูคะแล้วสีประเภทไหนอะคะ ที่ระบายง่ายที่สุดและเหมาะสำหรับเด็กวัยอย่างหนู
ถ้าเป็นระบายง่ายที่สุดแล้วก็ได้รับความนิยมที่สุดก็จะเป็นสีชอล์กกับสีไม้ค่ะเพราะว่ามันไม่เลอะเทอะเนาะแล้วก็มันไม่ต้องแบบผสมน้ำไม่ต้องมีตัวผสมอะค่ะหนูสามารถพกพาไปได้ทุกที่ที่หนูต้องการแต่ถ้าตามปกติแล้วหลักๆเลยที่ใช้กันก็จะเป็นสีชอล์กเพื่อว่าให้หนูได้มีข้อมือที่แข็งแรงจะช่วยเสริมพัฒนาการในการเขียนหนังสือของหนูด้วยค่ะและสีก็จะสดใสกว่าสีไม้
ค่ะพูดถึงโทนสีอะค่ะคุณแม่อยากสอบถามว่าโทนสีเนี่ยมีแบ่งออกเป็นกี่โทนแล้วก็แต่ละโทนเนี่ยมีความหมายให้ความหมายยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นหลักๆเลยนะคะสีมันก็จะถูกแบ่งออกเป็นสองวรรณะก็คือวรรณะร้อนกับวรรณะเย็นวรรณะร้อนก็จะให้ความรู้สึกอบอุ่นมีพลังสดใส แต่ถ้าเป็นวันนะเย็นก็จะให้ความรู้สึกสุขุมเงียบสงบแล้วแต่ว่าเวลาเด็กใช้อย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ความชอบของเด็กมากกว่าเราไม่ได้ fix ว่าน้องจะต้องใช้แบบนี้ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวแต่ตามปกติแล้วเด็กในวัยนี้ก็จะชอบสีที่สดใสมีสีสันมากกว่าที่จะเป็นสีโทนขรึมๆเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้คุณแม่ขออนุญาตคุณครูฝ้ายช่วยแนะนำ
ค่ะยินดีเลยค่ะ
โชแชงหน่อยนะคะเรื่องศิลปะค่ะเพราะเขาชอบทำงานศิลปะมากค่ะแต่อาจจะยังฝีมือยังไม่รู้ว่าถึงขั้นไหนค่ะค่ะ
ดี ได้ค่ะยินดีค่ะคุณแม่อ่ะเดี๋ยวให้น้องวาดรูปก่อนเลยจะได้รู้ว่า
ค่ะ ค่ะ
จะวาดอะไรดีนะ
น้องมีพื้นฐานมาแค่ไหน
งั้นวันนี้เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตคุณครูฝ้ายช่วยแนะนำน้องในเรื่องศิลปะหน่อยค่ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะขั้นตอนเลยนะคะหนูเริ่มแรกอย่างเงี้ยหนูอาจจะคิด
ค่ะ
วาดหน้าเลย
ง่ายๆใช่หนูคิดง่ายๆเลยว่ามันมีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมเป็นรูปเรขาคณิตหนูชอบแบบไหนหนูวาดเลยเช่นอย่างตัวนี้หนูกำลังวาดเป็นครึ่งวงรีอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าไม่ผิดหนูวาดได้ แล้วอย่างเวลาแบบครูป้ายมีไกด์ให้หนูอย่างเงี้ยป้ายไม่ได้ fix ว่าหนูจะต้องวาดแบบนี้หนูอาจจะเพิ่มเติมใส่เติมแต่งไอเดียของตัวเองเข้าไปได้หรือว่าหนูไม่ชอบตาแบบนี้หนูเปลี่ยนได้ศิลปะไม่มีใช่หนูเปลี่ยนได้ทุกอย่างหนูป้ายแค่วาดเป็นแบบ
หนูเปลี่ยนได้ทุกอย่างเลย
inspire ให้หนูเท่านั้นเองแต่หนูไม่จำเป็นต้องวาดเลียนแบบ
หนูอยากวาดสวยเหมือนฟานก๊อกอะค่ะ หนูจะวาดหน้าหนูเป็นแบบไหนดีอะคะ
เริ่มแรกเลยหนูอาจจะเริ่มเป็น วงกลมก่อนไหมเด็กปกติจะเริ่มเป็นวงกลมกันหรือว่าถ้าเกิดว่าหนูไม่ชอบวงกลมหนูอาจจะคิดง่ายๆว่า มันมีเรขาคณิตมีอะไรบ้างสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมวงรีหนูเลือกตัวใดตัวหนึ่ง เอามาวาดได้เลยค่ะอย่างเช่นแบบนี้อย่างเงี้ยคุณป้าทำไกด์ให้หนูดูว่ามันมีสี่เหลี่ยมมีวงกลมมีสามเหลี่ยมมีวงรีแล้วหนูก็ค่อยเติมผมเข้าไปผมของหนูก็เป็นแบบไหนก็ได้เป็นผมสั้นหรือว่าจะเติมเป็นผมยาวก็ได้ตาเช่นกันเป็นแบบไหนก็ได้จะเป็นตาแบบญี่ปุ่นตาเป็นแบบเหมือนเป็นตาคนปกติหรือว่าเป็นตาแค่ตาวงกลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้หมดเลยค่ะ
ได้
อืม
แล้วเด็กๆที่มาที่นี่ส่วนใหญ่อายุประมาณขนาดไหนคะ
อืม เด็กเด็กเล็กเราจะรับตั้งแต่4ขวบถึง8ขวบแล้วก็8ขวบถึง12ขวบเราจะสอนเป็น2ช่วงชั้นนะคะถ้าเกิดว่าเป็นเด็กเล็ก4ขวบถึง8ขวบเราจะเน้นเรื่องของ จินตนาการเรื่องของการใช้สีการใช้เทคนิคต่างๆเราจะไม่เน้นเรื่องของ subject มากหรือถ้าเกิดว่าเป็นเด็ก8ขวบขึ้นไปแล้วเราจะสอนเรื่องของการไล่สีการผสมสีการคิดรูปแบบงานการสร้างสรรค์จินตนาการอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็น2รูปแบบหลักๆค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ ส่วนใหญ่เด็กชอบใช้สีโทนไหนคะร้อนหรือเย็นคะ
ส่วนใหญ่เป็นโทน ส่วนใหญ่วาดรูปจะเป็นโทนร้อนแต่ว่าระบายสี background จะเป็นโทนเย็นค่ะเช่นส่วนใหญ่ระบายสี
อืม
background จะเป็นสีเขียวหรือสีฟ้า
ค่ะ
เด็กๆส่วนใหญ่จะระบายสีฟ้าเป็นหลักค่ะสำหรับ background นะคะแต่ถ้าเกิดว่าระบายสีตัวของสิ่งที่ตัวเองวาดเนี่ยค่ะก็จะหลายๆสีแล้วแต่เขาชอบหรือว่าแล้วแต่ว่าอารมณ์เขาตอนนั้นด้วย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หลักๆจะเป็นสีโทนสดใสมากกว่า
อืมค่ะ เอออย่างน้องอะค่ะชอบวาดตาเป็นแบบนี้ประจำประจำอะค่ะคือเราควรที่จะให้เขาลองทดลองวาดแบบใหม่ๆบ้างไหมคะ
อืมค่ะเราอาจจะแนะนำค่ะว่ามันมีรูปแบบใหม่ๆหรือว่าเอาแบบการ์ตูนแบบอื่นๆให้เขาดูแต่ว่าเราไม่ควรบังคับเขาค่ะเช่นเราอาจจะแนะนำว่ามันมีรูปแบบแบบนี้แบบนี้นะคะแค่ให้เขาดูผ่านๆเท่านั้นเองถ้าเขาสนใจที่จะวาดแบบอื่นๆเขาอาจจะหยุดวาดเองแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่สนใจแล้วเขายังวาดแบบเดิมเราก็ไม่ควรบังคับค่ะปล่อยเขาไปให้เขาวาดพอถึงจุดหนึ่งที่เขาอิ่มตัวละเขารู้สึกว่ามันไม่ท้าทายละเขาอาจจะรู้สึกอยากวาดแบบใหม่ๆที่คุณแม่ให้มาก่อนหน้านี้ก็ได้หรือพอไปถึงวัยขวบที่เขาเริ่ม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
มีพฤติกรรมเลียนแบบและเริ่มอยากวาดรูปเหมือนๆสวยๆที่มัน realist เหมือนจริงมากขึ้นตอนสักช่วง12-13ขวบเขาจะ
อืม ค่ะ
มีความท้าทายที่จะวาดรูปเหมือนจริงมากขึ้นเขาอาจจะไปหารูปแบบใหม่ๆที่เขาอยากวาดก็ได้ค่ะซึ่งเราไม่จำเป็นต้องเหมือนต้องไปบังคับเขาถ้าเราไปบังคับเขาจะทำให้เขารู้สึกไม่
อืม อืม ค่ะ
happy กับสิ่งที่เขาทำอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนคะลูกเป็นไงบ้างคะ
เสร็จแล้ว
โอ้สวยมากเลยน่ารักมาก แล้วอย่างนี้ต้องทำอะไรต่อคะคุณครู
อย่างนี้ลงสีเลยค่ะ คุณป้าแนะนำให้หนู
หนูใช้สีไม้
ลงสีไม้เป็นสีชอล์ก
หนูใช้สีไม้ก่อน
เช่น ในพื้นที่ใหญ่ๆพื้นที่กว้างๆหนูอาจจะใช้สีชอล์กใช่ในรายละเอียดเล็กๆหนูใช้สีไม้เพราะสีไม้มันหัวเล็กกว่า
ใช้สีช็อกก็ได้
ควรจะเริ่มระบายจากพื้นที่เล็กก่อนหรือใหญ่ก่อนคะ
แนะนำเป็นพื้นที่ใหญ่ก่อนค่ะเพราะว่าถ้าเขาวาดจากพื้นที่ใหญ่ก่อนเขาจะรู้สึกมีกำลังใจเห็นพื้นที่โดยรวมที่มันเยอะขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเขาเริ่มจากพื้นที่เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะบางทีแบบเขาจะรู้สึกท้อใจว่าเขาว่าทำตั้งนานแล้วทำไมได้แค่นิดเดียวเองเนี่ยค่ะมันจะเริ่ม
ค่ะ
งั้นเริ่มใหญ่ๆด้วยใช้สีช็อกก่อนเลย
จากพื้นที่ใหญ่ๆก่อนใช่แล้วก็ค่อยมาเก็บรายละเอียดเล็กๆทีหลัง
อืม ปกติโชแชงเขาจะชอบสีม่วงมากเลยมันมีสื่อความหมายอะไรได้บ้างไหมคะ
ปกติถ้าเป็นศิลปะในเด็กนะคะสีจากภาวะภายในของเด็กเนี่ยไม่ได้สื่ออะไรเพราะว่าเด็กบริสุทธิ์มากเด็กไม่รู้ว่าความหมายของสีคืออะไรเขาแค่รู้สึกว่าสีนี้มันสวยมันถูกใจเขาเขาถึงเลือกสีนี้มาใช้งั้นการที่บอกว่าสีม่วงเป็นสีในด้านลบป้าว่าไม่จำเป็นค่ะขึ้นอยู่กับการใช้งานถ้าเกิดว่าสีม่วงเอาไปอยู่กับสีที่มันเป็นสีอื่นเช่นพวกสีเหลืองสีเขียวสีแดงก็จะทำให้มีความรู้สึกกลมกลืนไปในทางสดใสแต่ถ้าเกิดว่าสีม่วงเอาไปใช้กับสี
ค่ะ
เขียวสีดำสีน้ำเงินเข้มก็ให้ความรู้สึกหม่นสีม่วงเป็นสีกลางอะค่ะไม่จำเป็นต้อง
อืม ค่ะ
ไม่ได้ให้ความรู้สึกที่เศร้าหรือว่าสดใสขึ้นอยู่กับการนำไปใช้งานมากกว่า
สีม่วงมันสีโทนร้อนหรือโทนเย็นนะคะ
สีม่วงเป็นสีโทนกลางค่ะใช้กับร้อนหรือเย็นก็ได้
อืม กลาง
อ๋อ
ใช่เป็นสีกลาง
ขาวกับดำด้วยไหมคะ
ขาวกับดำด้วยค่ะ
อืม
อืม
ก็คือถ้าเด็กชอบสีไหนเป็นพื้นจิตใจอยู่แล้วนี่คือไม่ได้เกี่ยวกับภาวะทาง
ใช่ไม่ได้เกี่ยวภาวะ
จิตใจอารมณ์ณตอนนั้นค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ไม่จำกัดใช่
เอาสีอะไรดีนะ
นอกจากว่าอย่างที่คุณครูบอกตอนต้นว่าถ้าเกิดเขาวันหนึ่งเขาชอบสีนี้แต่อยู่ๆวันหนึ่งเขาเปลี่ยนไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
หรือ ใช่ ใช่อันนั้นแสดงว่า
เฮ้ยอันนี้สวยดิ
เขาจะต้องมีอะไรผิดปกติบางอย่างละ
สีนี้สวยอะ
อืมค่ะ
ใช่
เฮ้ยสีนี้สวยชอบสีนี้อะ
หรืออาจจะเป็นพัฒนาการตามวัยก็ได้ค่ะคุณแม่อย่างตอนเด็กๆอย่างเงี้ยสมมุติว่าเขาเกิดมาอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ให้เขาใส่สีฟ้าเป็นประจำใส่สีชมพูเป็นประจำเขาจะรู้สึกคล้อยตามสิ่งที่เขาได้สัมผัสอยู่ทุกวันแต่โตขึ้นเขาอาจจะเปลี่ยนก็ได้เขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะชอบสีเขียวนะไม่ได้ชอบสีชมพูอย่างเงี้ยค่ะก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาได้รับหรือว่าซึมซับอะไรมามากกว่าค่ะไม่ได้เป็นเรื่องของความรู้สึกภายในที่แท้จริงของเขา
ค่ะ อืมค่ะ อืม อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะคุณครูคะหลังจากที่เมื่อกี้ได้วาดรูปเสร็จไปแล้วหนึ่งรูปนะคะคุณครูเห็นว่าคุณครูมีกิจกรรมอยากจะให้น้องทำอีกหนึ่งกิจกรรมอะค่ะ
อืมก็จะเป็นทำหุ่นมือแบบง่ายๆเลยนะคะก็คือหนูต้องมีถุงกระดาษมาหนึ่งอันถุงกระดาษของหนูเนี่ยอาจจะเป็นถุงกระดาษแบบนี้ก็ได้หรือเป็นสีก็ได้เช่นอาจจะเป็นสีฟ้าสีเหลืองสีเขียวแล้วแต่หนูชอบเลยมันจะมีสีสันสดใสที่หนูอาจจะชอบกว่าแล้วเวลาหนูวาดหนูอาจจะวาดเป็นตัวอะไรก็ได้ค่ะเช่นครูป้ายสาธิตให้หนูดูเป็นรูปหมูก็คือวาดหัวแล้วเราเอามาติดตรงนี้กับวาดแขนสองข้างเอามาติดตรงนี้สองส่วนเท่านั้นเองแป๊บเดียว
อาจจะเป็นหมูแบบนี้ อ๋อ งั้นหนูเลื่อนเลยนะคะหัวใหญ่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หัวประมาณนี้ค่ะไม่ใหญ่มาก
อืม
หนูต้องลองเทียบสัดส่วนกับกระดาษของเรา
เกินนิดนึงได้ไหมคะ
เกินได้ค่ะเกินเพราะว่าเราก็ต้องแปะบนนี้เกินได้เหมือนเดิมนะคะวาดโครงหน้าเป็นวงกลมเป็นสามเหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมเป็นวงรีแบบตอนแรกที่ครูป้ายบอกได้เลย
ค่ะในขณะที่โชแชงเขากำลังเพลิดเพลินสนุกสนานกับการทำหุ่นมือนะคะเราไปพักชมช่วง Happy Kids Happy Time แล้วเดี๋ยวเรากลับมาชมดูค่ะว่าผลงานของโชแชงจะเป็นไงบ้างพักสักครู่ค่ะ
Happy Kids Happy Time เคล็ดลับดีๆสำหรับคุณลูกที่คุณแม่ไม่ควรพลาด
เร็วๆลูกรีบๆไป เดี๋ยวรถติด เดี๋ยวไปโรงเรียนสาย
ช้าก่อนค่ะคุณแม่ ทราบไหมคะว่าการที่ลูกอดอาหารเช้าเป็นประจำ จะทำให้ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ ส่งผลให้ร่างกายไม่แข็งแรง การเจริญเติบโตไม่เป็นไปตามเกณฑ์ โดยเฉพาะในเด็กวัยเรียนอาจทำให้เด็กขาดสมาธิ ส่งผลต่อสติปัญญาและการเรียนของลูก เพราะอาหารเช้าจะช่วยเติมพลังสมองที่เกี่ยวข้องกับความจำ การเรียนรู้ ความกระตือรือร้น ช่วยให้ลูกน้อยทำกิจกรรมในแต่ละวันมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
แต่ตอนเช้าคุณแม่ต้องรีบไปส่งน้องที่โรงเรียนนะคะ มีเวลาเตรียมอาหารเช้าน้อยมากเลยค่ะ มีเมนูอาหารเช้าง่ายๆแนะนำไหมคะ
ไม่ยากเลยค่ะ คุณแม่แค่เตรียมเมนูง่ายๆ เช่น ข้าวต้ม โจ๊กและขนมปังหนึ่งคู่ ข้าวไข่เจียว แซนด์วิชชนิดต่างๆ หรือจะทานซีเรียลใส่นม เติมจมูกข้าวกับกล้วยหอมหนึ่งผล เลือกทานอย่างใดอย่างหนึ่ง เมนูง่ายๆแบบนี้ ก็ช่วยคุณลูกเติมพลังให้ร่างกาย แถมยังลดสารพัดโรคร้ายได้แล้วค่ะ
ค่ะ เตรียมง่ายไม่ยุ่งยากอย่างนี้คุณแม่จะเตรียมให้น้องทานทุกวันเลยค่ะ
เพื่อให้ลูกๆได้คุณค่าจากสารอาหารที่เหมาะสม และครบถ้วนเพียงพอต่อความต้องการในแต่ละวัน คุณแม่ควรหันมาให้ความสำคัญกับอาหารเช้าของลูกให้มากๆนะคะ และอย่าลืมเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมของวิตามินและโอลิโกฟรุกโตสที่มีใยอาหารจะช่วยให้ลูกได้รับสารอาหารเพียงพอ และช่วยเรื่องการขับถ่ายด้วยค่ะ
สนับสนุนโดย Nutraplex Oligo Plus Kids Weekend Kids Weekend สวัสดี
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ
และตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่ Mood Art Studio Studio สอนศิลปะและการออกแบบค่ะ และผลงานของโชแชงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่มีอะไรบ้างคะ
Merry Christmas and a Happy New Year
มีทั้งหุ่นมือนะคะ แล้วก็มีทั้ง
ค่ะ
ภาพวาด เป็นไงคะลูกสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ยังอยู่กับคุณครูฝ้ายนะคะ
คุณครูฝ้ายคะศิลปะมีประโยชน์อะไรกับเด็กวัยอย่างหนูบ้างอะคะ
หลักๆเลยนะคะหนูจะได้เรื่องของความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีสมาธิมีความอดทน ก็จะเป็นสามหลักใหญ่ๆเลยอย่างวันนี้อย่างเงี้ยหนูบอกว่าเมื่อกี้ตอนที่หนูทำหนูบอกว่าเอ๊ะ ศิลปะต้องใช้ความอดทนมากเลยใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมแล้วพอเราผ่านตรงนี้มาได้เราก็จะรู้ว่าเออจริงๆเราทำได้เรามีความอดทนมากอย่างในภาพอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะได้เรื่องของความคิดสร้างสรรค์แล้วก็การใช้ทักษะฝีมือแต่ว่าถ้าเกิดอย่างในถุงกระดาษที่หนูทำอย่างเงี้ยค่ะหนูจะได้เรื่องของการ DIY การประยุกต์ใช้สิ่งของที่มีอยู่แล้วในชีวิตประจำวันหนูอย่างเงี้ยค่ะเอามาประดิษฐ์เอามาทำใหม่ได้โดยไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อใหม่หรือว่าไปซื้อตุ๊กตามาอะไรเงี้ยเรามีของที่เราทำเองชิ้นเดียวในโลกด้วย
<laughs> ชิ้นเดียวในโลกเลยเหรอคะ
ใช่
สนุกไหมคะลูกวันนี้
สนุกมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะได้ทั้งหุ่นมือใช่ไหมคะแล้วก็ได้ทั้งรูปภาพสวยงามด้วยแล้วชอแชงอย่าลืมนำหุ่นมือไปเล่นผสมกับเทคนิคที่คุณครูอ้าวเขาสอนด้วยนะคะเมื่อเทปที่เราไปเทศกาลหุ่นโลกจำได้ไหมคะ
ค่ะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณครูฝ้ายและก็ Mood Art Studio ที่ทำให้หนูได้มาทำงานศิลปะดีๆอย่างนี้ด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะครู
ค่ะขอบคุณค่ะยินดี
ขอบคุณค่
ฝ้าย
ค่ะยินดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้หนูมีศัพท์อะไรมาฝากท่านผู้ชมหรือมีศัพท์อะไรที่เราควรรู้ในวันนี้บ้างไหมคะ
มีค่ะ Mood แปลว่าอารมณ์ Art แปลว่าศิลปะ Painting แปลว่าระบายสี Drawing แปลว่าวาดภาพ
และ
Color แปลว่าสี
โอเคค่ะเก่งมากค่ะลูก
ค่ะ และถ้าเพื่อนๆคนไหน อยากเปิดประสบการณ์ท้าทายแบบโชแชงและคุณแม่
ค่ะ
สามารถส่งรูปคู่ทั้งคุณแม่และคุณลูก พร้อมเหตุผลที่อยากมาร่วมเปิดประสบการณ์กับทางรายการ มาได้ที่ Facebook Fanpage Kids Weekend ได้เลยนะคะ
ค่ะ สำหรับวันนี้เวลาของเรา3คนก็
หมดลงแล้วค่ะ
ค่ะ
แต่สัปดาห์หน้า Kids Weekend จะพาไปเรียนรู้ที่ไหน อย่าลืมติดตามชมนะคะ โชแชงรับรองเลยค่ะว่าเด็ดมาก
อย่างนี้พลาดไม่ได้นะคะ
สำหรับวันนี้ Kids Weekend สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ